สภาพความเสียหายของศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านกกต้องอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์หลังเกิดฝนตกหนักทำให้แม่น้ำปาดล้นตลิ่งพัดเอาโคลนแล้วก็ท่อนไม้จำนวนมากเข้ามาทับถมสร้างความเสียหายอย่างหนัก หนึ่งในสมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านกกต้องก็บอกว่าศูนย์หัตถกรรมแห่งนี้เป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้แล้วก็แหล่งทอผ้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยทุกๆวันจะมีสมาชิกกลุ่มซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุมารวมกลุ่มกันทอผ้าส่งขายตามคำสั่งซื้อของลูกค้าค่ะก็สร้างรายได้กับชาวบ้านและชุมชนขณะเกิดเหตุนั้นน้ำจากแม่น้ำปาดก็มาเร็วแล้วก็เป็นช่วงเวลาตีสี่ค่ะชาวบ้านก็กำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนจึงไม่สามารถเก็บข้าวของได้ทันส่งผลทำให้อุปกรณ์การทอผ้าได้รับความเสียหายและผ้าที่ทอไว้เตรียมที่จะส่งตามออเดอร์ก็ไหลไปกับน้ำค่ะ
ก็เสียหายเยอะค่ะ ที่บ้านก็ยังเอาโคลนออกจากห้องน้ำยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ก็เลยมาช่วยที่นี่
ทีนี้ก็กรีดตัวเองค่ะ
มันน้ำมันมายังไงเหรอครับ
ตอนเช้ามาตอนกลางคืนฝนตกทั้งคืนค่ะพากันตื่นตั้งแต่ตีสี่เก็บของนะคะ
แต่ก็ยังไม่ทัน
ก็ยังไม่ทันค่ะก็ได้แค่นี้เลยเอาลื้อไว้อย่างนี้เลย นึกว่ามันมาไม่เยอะ <laughs> ก็เก็บ ที่พอจะเก็บได้ค่ะ
แล้วตอนหลังจากนี้เราจะทำไงต่อ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครององค์การบริหารส่วนตำบลฟากท่าทหารตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนเพื่อฟื้นฟูความเสียหายค่ะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์รายงานสถานการณ์น้ำท่วมมีพื้นที่ได้รับผลกระทบสามอำเภอก็คืออำเภอฟากท่าอำเภอน้ำปาดและอำเภอบ้านโคกรวมเก้าตำบลนะคะสี่สิบหกหมู่บ้านบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่าเจ็ดร้อยหลังรวมทางพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายอีกนับหมื่นไร่ค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันทำให้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุดินสไลด์มีต้นไม้ขนาดใหญ่และก้อนหินขนาดมหึมาไหลลงมาทับพื้นผิวการจราจรบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามบริเวณใกล้กับทางขึ้นหน่วยจัดการต้นน้ำ เหงางาวเขตพื้นที่หมู่ที่สิบแปดบ้านร่มฟ้าทองตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะซึ่งก็เป็นทางขึ้นสู่ภูชี้ฟ้าแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงราย ผู้นำชุมชนและชาวบ้านก็ได้ช่วยกันนำเลื่อยยนต์ไปตัดต้นไม้กิ่งไม้แล้วก็ขนย้ายออกจากพื้นผิวจราจรเพื่อให้รถสามารถสัญจรไปมาได้แต่ก็ยังคงห้ามรถยนต์ผ่านนะคะเนื่องจากว่าถนนนั้นมีรอยแตกค่ะ